ใช่เพราะยังไงเราก็ต้อง
วันนี้เรานัดกับใครไว้อะครับ
พี่อ่านพี่อ่านเป็นอะไรพี่อ่านจะต้องเนี้ย
คุณ <laughs> โอเคเอ้าก็ไม่รู้ตกลงล็อก
น่ะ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 พี่อ่านน่ะ <laughs> เขาเป็นอะไรเขาจะชอบตบมือตลอดเวลาเป็นเพนกวินเหรอพี่
Let's go.
คือตอนนี้นะฮะเรากำลังรอพี่อั๋นแต่ไม่รู้ว่าพี่อั๋นจะพาไปไหนตื่นเต้นนะแม่ รอแม่
เขียนสคริปต์ให้ไม่อ่านสคริปต์ยังไงก่อน
ไม่รู้ว่าพี่อั๋นจะพาไปไหน
เนอะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบริษัททำดีนะครับธุรกิจเครือข่ายน้องใหม่นะครับ
มาที่นี่มายังไงก่อน
ทางที่หนึ่งมารถส่วนตัวตามเส้นทางหนึ่งมามอเตอร์เวย์นะครับสองมาจากทางเส้นรามคำแหงสอง
หรือว่าถ้าใครไม่รู้จริงๆเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกลแล้วพี่
ครับ ยังไงอะ
เราสามารถ check in ที่เดอะวันบางนาเลยพี่เดอะวันบางนาบิสทาวน์แล้วมันจะมาถึงที่นี่
อ่า โอเควันนี้เรา check in at เราจะมา เช็คอินที่นี่นะครับ เป็นไรอ่ะ
ฮะ
<laughs>
พี่คือพี่ไม่พี่ไม่เคยดูหรอแบบรายการที่เขาแบบว่าไปบุกบ้านดาราไปบุกออฟฟิศใครต่อใครเขาจะต้องมีแบบว่าเดินช้าๆแล้วก็แบบเป็นแบบว่า sound effect อย่างนี้เป็นเสียงแบบอลังการไงพี่
อ๋อ อ่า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 
มาแล้วเราจะไปเดินเดินแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าบ้านเขาเลยไม่ได้เราจะต้อง
ใช่ไหม
เชิญเจ้าของบ้าน
เดี๋ยวเรามาพบกับคุณป้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
สวัสดีคร บสวัสดีครับพี่อิมสวัสดีครับพี่อั๋นครับ
วันนี้เรามาแบบดูพาให้คุณป้อมนะครับพาไปดูทุกอนูของทำดีเลยไปกันเลยไหมฮะ
ครับ ครับ ครับฮะ อ่า ครับ ดีครับพี่
อย่าเพิ่งพี่อย่างแรกเลยน้องเข้ามาปุ๊บน้องเตะตามากเลยพี่คืออะไร
อะไรครับ
ใช่ครับ
ครับคุณป้อม
อันนี้เป็นแคมเปญฉลอง สองแสน รหัสครับก็คือเราก็จะมีการแจกรถเบนซ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู มอเตอร์ไซค์ทองคำ iPhone อะไรพวกนี้ฮะก็มูลค่ารวมๆแล้วประมาณสิบล้านนะครับ
อืม อื ม
อ่าก็จะจับแจกกันในสิ้นปีนี้นะฮะฉลองปีใหม่พอดีนะครับกติกาง่ายมากเลยฮะทุก
อืม
ครับ
ครั้งที่เราซื้อสินค้านะครับทุกๆสองร้อยคะแนน
จะมี
ใช่เราจะมีคูปองฮะแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่แล้วก็ส่งไปหย่อนในทุกสาขาของทำดีก็จะลุ้นกันในช่วงปีใหม่เลยเลี้ยงปีใหม่ด้วยจับรางวัลด้วย
โหน่าน่าลองน่าลองน่ารักน่าลุ้นมากเลย
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
ตอนนี้น้องน้องเกลียดท่าตัวเองมากเลย
อะไรครับ
<laughs> ทำไม
คือเป็นการ insert ที่ real มากเลยคือกล้องนั้นก็จับอยู่กล้องนี้ก็แบบเอออย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย
เออ ให้ผมอย่างนี้เลยไหมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้นะ
<laughs> ส่งเข้าส่งออกอ่ะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวให้คุณป้อมพาไปดูแต่ละจุดแล้วกันนะครับเชิญเลยครับ
<laughs> ฮะ โอเค ได้ครับได้ครับเชิญครับเชิญครับโอเคครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นชั้นสองครับ อันนี้จะเป็นโซน Education Center ครับ เป็นโซนที่ใช้ในการจัดประชุมมา brainstorm ไอเดียกันนะครับ โซนนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม ห้อง
ครับ
ก็จะมีห้องใหญ่เนี่ยจุได้ประมาณ แปดสิบ ท่าน
แปดสิบ
นะครับถึง หนึ่งร้อย แล้วก็จะมีห้องประชุมสองนะครับที่เอาไว้รับรองนะครับ ก็ตรงนี้นะครับมีโปรเจคเตอร์มีทีวีมีอะไรนะครับ แล้วก็ห้องประชุมสาม
อื
อ่าสำหรับท่านใดที่
ม
พาทีมมาก็สามารถเข้ามาใช้ได้
คอนเซปต์จะเป็นคล้ายๆกันเหมือนกันทุกทุกที่ไหม
คล้ายๆกันใช่ครับ ในร้านกาแฟแต่ละร้านก็จะมี Education Center
อืม
คือวัตถุประสงค์เราจริงๆเนี่ยเราอยากให้มันเป็นที่รวมไอเดียทางธุรกิจอะครับ
ครับ
อ่าคอนเซปต์เราก็คือคุณมีไอเดียเราพร้อมสนับสนุน
อ่า
อ่าเพื่อให้มันเกิดสตาร์ทอัพใหม่ๆ เราก็จะมี Education Center แบบเนี้ยทั่วทุกทั่วประเทศเลยนะครับ
อืมครับตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับ
เอ่อตอนเนี้ยเอ่อในสิ้นปีนี้คาดว่าน่าจะมีประมาณ สามสิบ
สามสิบสาขา
ใช่ครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ
โอ้โห
ตอนนี้เราก็เริ่มก่อสร้างเริ่มอะไรแล้ว แต่เป้าหมายจริงๆก็คือจะให้จบ สามร้อย ภายในปีหน้า นะครับกำลังดูแต่ตอนนี้กระแสค่อนข้างโอเค
อืม
เพราะว่ามันมีทั้งร้านกาแฟมีทั้ง ศูนย์เรียนรู้อะไรเงี้ยฮะแล้วก็มี shop ที่สามารถเป็น wellness ไปยิบช้อปปิ้ง
เอ
สินค้า
อ
ที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพ
ครับไปเราไปชั้นบนต่อเลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นโซน back office ก็จะมีโซนที่เป็นเกี่ยวกับคอนเทนต์อ่าก็จะอยู่มุม
มีคอนเทนต์ด้วยเหรอ
มีคอนเทนต์ก็อยู่มุมนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ
อ่า ก็จะเป็นแบบเหมือนออฟฟิศแบบสไตล์ไม่มีอะไรกั้นที่เป็นห้องเลยครับก็คือเป็นโล่งๆไป
ครับ สบายๆไม่มีไม่มีครับโล่งๆสบายๆใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องคุณต่อ
อ่าซี
นะครับ
อี โอ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ อันนี้จะเป็นตึกใหม่ก็จะมีตึกเก่าก็จะเป็น back office อีกที่หนึ่งนะครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นห้องทำงานผมนะครับ ก็จะมีห้องรับรองมีห้องน้ำส่วนใหญ่ผมก็ใช้ห้องนี้ในการทำงานนะครับ ครับ
เมื่อกี้น้องสังเกตอะไรเมื่อกี้ละ
ครับ
อ่าฮะอ๋อ อันนี้คือเครื่องผลิตน้ำดื่มทำ dehydrated water ครับ
อืม
อันนี้โมเดลหนึ่งโมเดลสอง ซึ่งอันเนี้ยรวมนวัตกรรมทั้ง สี่ เทคโนโลยีไว้ในอันเดียวเลย เป็นทั้ง อาร์ โอ นะครับ เป็นทั้งน้ำ alkaline นะครับ มีความด่างอยู่ที่ เก้าจุดห้า แต่สำคัญที่สุดคืออันนี้เป็นน้ำไฮโดรเจนด้วย ทานเข้าไปเพื่อต้านอนุมูลอิสระครับ ดีมากๆ แล้วก็มีทั้งระบบร้อนเย็น และข้างในเนี่ยยังมีระบบ ยู วี Sterilize คอยที่แบบว่าทำความสะอาดน้ำให้เราทุก สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเพื่อสุขภาพครับ เรามีเครื่องนี้เหมือนเราตั้ง ตู้กดอาหารเสริมไว้ในบ้านเลย อันนี้มันกินเพื่อต้านอนุมูลอิสระครับพี่
อืม
คือมันมีงานวิจัยก็คือว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ แล้วความด่างที่เราใส่เข้าไปเนี่ยครับคือความด่าง เก้าจุดห้า ไอ้ด่าง เก้าจุดห้า เนี่ยมันสามารถยับยั้งการเจริญโตของเซลล์มะเร็งแล้วก็เซลล์เนื้อร้ายได้ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้น้ำ อาร์ โอ ที่สะอาดแล้วก็ใส่สิ่งที่มีประโยชน์เข้าไป ตอนนี้ส่งไม่ทัน
ครับแล้วถ้าอยาก
ครับ
ท่านผู้ชมหรือใครที่สนใจอยากจะดูน้ำดื่มน้ำด่างน้ำไฮโดรเจนแบบเนี้ย
อืม ใช่ ใช่ครับ
ต้องติดต่อหรือว่าต้องทำยังไง
สามารถติดต่อกับนักธุรกิจทำดีได้เลยนะครับแต่ต้องจองหน่อยนะครับเพราะโอ้โหตัวนี้จองล่วงหน้าไม่ต่ำกว่าสองเดือนถึงสามเดือน
อ๋อ ต้องจองด้วย โอ้โห
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้คือเราส่งไม่ทันเลยยอดยอดเนี่ยมันเข้ามาก็ต้องทยอยส่งออกไปนะครับแต่เรามีวิธีเอ่อมีการ
อื ม
service มีอะไรให้ทุกอย่างติดตั้งให้
ไป
พี่อ่านรู้สึกว่าตอนนี้กำลังเริ่มสั่นเพราะมันอยู่ใกล้ใกล้
ได้กลิ่น
กินกาแฟ
ใกล้ใกล้กาแฟ
ได้กลิ่นกาแฟมาแล้วไปเดี๋ยวเราไป
เออไปเดี๋ยวเราไป
ไปดูกาแฟกันนะครับจะสั่งต้องทำไงนี่คือนี่คืออะไรครับ
ก็ อันนี้คือกรณีที่ร้านกาแฟของเราทุกร้านนะครับจะมี คิว อาร์ code แบบนี้สมมติว่าพี่อั๋นเป็นคนหนึ่งที่ไม่ใช่ member ของทำดีเลย
อ่า
อ่ะเพิ่งมาใช้บริการครั้งแรก
ครับ
พี่อั๋นแค่สแกน คิว อาร์ code เนี่ยพี่อั๋นจะได้รับส่วนลดห้าสิบบาท
ฟังไม่ผิดหรอกครับทุกคนสำหรับคนที่ไม่เคยเป็น member ของทำดีคาเฟ่เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code สมัคร ก็จะได้เป็นสมาชิกไปแบบฟรีๆ แถมส่วนลดในการซื้อเครื่องดื่มครั้งแรกไปอีก ห้าสิบ บาทอีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้นยังสามารถสะสมคะแนนและรายได้คืนกลับ ยิ่งชวนเพื่อนก็ยิ่งได้ อิ่มอร่อย สดชื่น แถมรายได้เข้ากระเป๋าอีก รีบสแกนด่วนที่ทำดีคาเฟ่ทุกสาขาใกล้บ้านคุณเลยนะครับ
บริษัทขอแสดงความยินดีกับการขึ้นตำแหน่ง member กินปูได้เป็น member ปั๊บเลยอ่ะ
ครับก็เรามานั่งหลังจากที่เราพาชมทั้งหมดแล้วนะครับคุณป้อมพาชมทั้งหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาพูดคุยกัน
ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงเห็นได้ข่าวได้ข้อมูลมาเห็นบอกว่าตอนเนี้ยมีไร่กาแฟมันคืออะไรเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ฮะ ครับ คือเอ่อที่พี่ๆทานกันอยู่เนี่ยมันเป็นโมเดลหนึ่งของทำดีครับเรามีการสนับสนุนพื้นที่ปลูก
ครับ
ใช่ครับแล้วในลักษณะ contract farming แล้วก็รับซื้อผลผลิตมา
อ่าฮะ
อย่างกาแฟที่พี่ๆทานกันอยู่เนี่ยอันเนี้ยเรารับซื้อมาจากแม่ฮ่องสอน
อื
ใช่ครับเอ่อเป็น
ม นี่คือเมล็ดของเขาเลยใช่ไหมครับ
นี่คือเมล็ดของเขาเขาเอ่อความพิเศษของเขาคือกลิ่นมันจะหอมมาก
อ่า
ใช่ครับแล้วก็มีความเข้มข้นสูงเป็นอาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ
ใช่ครับทีเนี้ยเราก็มาต่อยอดนะครับโดยการที่ทำโมเดลเป็นร้านกาแฟขึ้นมา
ครับ
ใช่ครับซึ่งเราตั้งใจว่าปีหกห้าเราจะขยายให้ครบสามร้อยสาขาทั่วประเทศ
เฉพาะร้านกาแฟ
ใช่ใช่เฉพาะร้านกาแฟครับครับ
ตอนเนี้ยทำดีมีกี่โปรเจกต์ครับ
ตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งหมดถ้าอยู่ในมือผมตอนนี้คือสามบวกหนึ่งเพิ่งจะตกลงกันเสร็จก็คือในเรื่องของการทำ
ครับ
anti aging นะครับการทำเขาเรียกว่าเอ่อเป็นศูนย์ความงามนะฮะที่ตึกตึกเก่าเราเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าศูนย์ศัลยกรรมความงามถ้าเป็นเคสใหญ่เนี่ยเราก็ส่งไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปส่งไปที่เกาหลีอ่าแต่ถ้าเป็นโบท็อกฟิลเลอร์หรือว่าเป็นการทำร้อยไหมหรืออะไรพวกนี้ก็จะใช้ที่นี่เลยมีหมอคอยดูแลล่าสุดเนี่ยเราไปเอ่อเป็นพันธมิตรกับกลุ่มธุรกิจ
อ่าฮะ ครับ อืม
บี เอ เอ ซี Bangkok Anti Aging Center ซึ่งเขาเป็นเจ้าใหญ่ในตลาดการดูแลผู้ป่วยเกี่ยวกับ anti aging นะครับ
ครับ
อ่าคือป้องกันก่อนที่จะป่วย
อ่า
อ่านี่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 นะครับแล้วก็นี่นะครับมีผู้บริหารเขาเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงเลย
ครับ
แล้วที่สำคัญก็มี นี่มีอันหนิงเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอ่าอันนี้เราก็จะทำ
โอ้
เอ็ม โอ ยู ทำข้อตกลงกัน
ครับ
เร็วๆนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่ง อันนี้ก็จะต่อยอดในอนาคตจะกลายเป็นโรงพยาบาล
อืม
ใช่ครับ แล้วก็จะมีโปรเจกต์กาแฟ อันนี้ที่เพชรบุรีนะครับ ก็จะเป็นร้านหน้าตาประมาณนี้นะแล้วก็จะมีในเรื่องของทำดีวิลเลจ
เออ ครับ
อันนี้ที่เพชรบูรณ์หกร้อยห้าสิบไร่เราก็ทำ อันนี้เป็นฟาร์มกาแฟเลย
อื
อ่า เป็นฟาร์มกาแฟแล้วก็เป็นสวนดอกไม้
ม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ใช่ใช่
โอ้ เยอะขนาดเนี้ยดูแลยังไงอะครับ
ครับ ก็แบ่งแบ่งฮะใครถนัดเรื่องไหนก็ไปทำเรื่องนั้น
เออ
เพราะว่าผมเชื่อว่าในโลกอนาคตเนี่ยจะมีคนที่เขามีไอเดียเจ๋งๆเยอะแยะมากมาย ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้ถนัดทุกเรื่องครับอ่าแต่พอเขาถนัดเสร็จปั๊บเนี่ยเขานำเสนอไอเดียเราเราโอเคเรามา
ครับ
merge กัน
อื
เราสร้างมันให้มันเติบโตกลายเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพในอนาคตเพิ่มเติม
ม จบภารกิจเอ้ยจบเรื่องของธุรกิจแล้วทีนี้เรามาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่เอาแบบตอบสดๆเรียวๆแล้วเราไม่มีการเมคมานะครับคำถามแรกนะครับถ้าพูดถึงธุรกิจเครือข่ายนึกถึงอะไรครับ
ครับ โอเค ดีครับ ถ้าถ้าให้ผมนึกถึงนะพี่นะคำว่าเครือข่ายผมนึกถึงศาสนาพุทธ เพราะว่าผมรู้สึกว่าพระพุทธองค์เนี่ยท่านใช้ network marketing ในการทำการตลาด
เออ่
ตั้งแต ตั้งแต่ยุคเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วอะครับ
ก็คือไป
จากที่ท่านแบบเอ่อตรัสรู้แล้ว
ครับ
ท่านก็มีการเผยแพร่
ให้
คำสอน
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
อ่าแล้วใช่แล้วก็ทำให้คนเนี่ยเกิดความเข้าใจ
เอ
อ่าตื่นรู้ตื่นรู้แล้วก็ถ่ายทอดต่อไป
อ ครับ
เหมือนกันฮะในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยในความเข้าใจของผมด้วยความที่อยู่มานานเนี่ยคือหน้าที่เราเนี่ยไม่ใช่การขายของ
อืม
หน้าที่เรามันคือการเขาเรียกว่าพัฒนาศักยภาพคนนะฮะให้เขา
อืม
ให้เขาเกิดความเข้าใจ เพราะว่าอาชีพเครือข่ายเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถหยุดทำงานได้
อ่า
อ่าถ้าเราทำเป็นนะ
ครับ
อ่ามันคือการสร้าง asset อย่างหนึ่ง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าอยู่มาได้ สองพันหกร้อย ปีเนี่ยผมเชื่อว่าเราทำ network เนี่ยในอนาคตถ้าบริษัทโอเค ทุกอย่างโอเคเนี่ยมันสามารถส่งต่อให้ลูกให้หลานเราได้ในอนาคตเหมือนกัน
อืมเป็นไง
ใช่ ฮะ
ตอบแบบผู้มีภูมิ
ไอ้ยะ
คำถามที่สองนะครับของน้องอิมที่จับขึ้นมานะครับก็
ครับ
เอ็ม แอล เอ็ม
อืม
คืออะไร <laughs> ทำไมต้องขำด้วยล่ะน้อง
ถ้าพี่นึกออกไหม
อ่าอ่า
ถ้ามันเป็นข้อสอบเอนทานอะน้องน้องจะไม่ตอบนะน้องจะข้ามไปเลยอะ
ข้ามไปเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไงพี่
เอาไม่รู้
ถ้าถ้าตอบในแนวความคิดของน้องเลยแล้วกัน
อ่า
mlm คือช็อกโกแลตช็อกโกแลต
อันนั้นมัน เอ็ม แอนด์ เอ็ม
อันนั้นไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม
ก็พอได้คำตอบไงคุณป้อม
เออ แต่ความรู้สึกนะเออ
เออได้ได้แค่นั้นจริงๆไม่รู้ไม่รู้อันนี้ยอมรับเลยว่าผมไม่รู้
อ๋อไม่รู้เลยใช่ไหมครับ อ่าโอเคในมุมมองของคุณป้อมนะครับ
ผมเหรอฮะ เอ็ม แอล เอ็ม เอาเอาความจริงก่อนเนาะเออในความคือ
ครับ
เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยมันคือ Multi Level Marketing เนาะ
ย่อมาจาก
อ่า
อืม
มันคือการตลาดแบบหลายชั้น
อ่า ครับ
อ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ย เอ็ม แอล เอ็ม มันซ่อนหลักเศรษฐศาสตร์อันนึงเอาไว้ครับพี่
อืม
มันคือหลักของจอห์นเนสอ่าจอห์นเนสเนี่ยเป็นนักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่งที่เขาทำให้โลกสงบสุข คือแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีคำพูดบอกว่าถ้าคนหนึ่งได้ต้องมีคนหนึ่งเสีย
อืม อ่า
แต่ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยกับจอห์นเนสเนี่ยมาเปลี่ยน เปลี่ยนทำให้ทุกคนเนี่ย win-win ได้ทุกคน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักในการทำธุรกิจ mlm หรือ Multi Level Marketing เนี่ยมันคือการแบ่งปันผลประโยชน์ให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียม
อ่า
แบ่งปันตามความสามารถของแต่ละคน
ครับ
อ่าแบ่งปันตามการสร้างการทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยโมเดลของ mlm เนี่ยมันจะเป็นโมเดลที่ทำให้โลกสงบสุข ไม่ต้องแย่งกัน
อืม
แค่ทุกคนมี access มีเครือข่ายผู้บริโภคเป็นของตัวเอง ทุกคนก็สามารถอยู่ได้
จอห์นเนสนะครับวันนี้นะครับเรามายกกองมา
อ่า จอห์นเนสครับอ่า
check in at กันที่ทำดีนะครับ
อ่า ครับ
มีอะไรจะฝากหรือมีอะไรอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับธุรกิจทำดีบ้างครับ
อ๋อครับ คือจริงๆจะจะเรียนพี่อ่านอย่างนี้นะครับว่าจริงๆเนี่ยเราเองมีเจตนาที่อยากจะสร้างธุรกิจเนี่ยให้มันกลายเป็น access กลายเป็นทรัพย์สินของคนที่เข้ามาใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภค เป็นผู้นำเป็นนักธุรกิจรวมไปถึงรวมไปถึงแบบตัวผมเองอ่ะที่ใช้ที่นี่เป็นที่ทำมาหากิน เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยทำดีเองมันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าที่ทำมาหากินของคนทั่วโลกเลย
อืม
นะครับแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าเราพยายามที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับทำดี
ครับ
และใช้มันเป็นเครื่องมือนะครับในการสร้างรายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปีหน้าเนี่ยเราอาจจะเห็นรูปแบบของทำดีที่เปลี่ยนโฉมไปที่อาจจะเขาเรียกว่ามีคนรู้จักมากขึ้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับจากเอ่อ
อืม
education center แล้วก็ร้านกาแฟของเรา
อืม
นะครับคนก็จะเห็นเรามากขึ้น อาจจะเห็นในจอทีวีด้วยนะครับในปีหน้าใช่
นี่ จะสร้างแบรนด์ในเรื่องของ
สร้าง brand awareness ให้คนได้เข้าถึง
อืม
เพราะว่าแต่ว่าตอนนี้ใน part แรกเราต้องสร้าง สถานที่ที่ทำให้คนเข้าถึงเราได้ง่ายก่อน
ครับ
อ่ะผมเชื่อว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยนะครับ โครงสร้างพื้นฐานยังเป็นสิ่งที่จำเป็น นะครับเมื่อเรามีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อม พอเราไปสร้างการรับรู้ให้กับผู้คนคนก็จะเข้าหาเราได้ง่ายขึ้น นะครับมันจะทำให้ เราสามารถอยู่ได้นาน ประมาณนี้นะครับนะฮะที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการตลาดละ
ครับ นะครับก็ฝากไว้นะครับ
ครับ
ธุรกิจทำดีนะครับวันนี้เราพาไปเยี่ยมชมออฟฟิศนะครับ อี พี หน้าเราจะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะลาจากกันไปนะครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับผ่านทาง YouTube NewsFeed Channel นะครับแล้วก็แฟนเพจ NewsFeed Channel เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เว็บไซต์ติดตามข่าวอัปเดตข่าวนะครับก็ newsfeed ch dot com นะครับวันนี้เราทั้งสามท่านนะครับ
ครับ
ลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าจะเป็นที่ไหนนะติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ